ต้องบอกว่าในสมาคมอะครับ เราก็ไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียวนะเราก็มีผู้ประกอบการนะครับนะกว่า100รายอยู่ในสมาคมแล้วสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยก็ยังต้องทำงานร่วมกับหลายหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะหอการค้าเองหรือสภาอุตสาหกรรม คราวนี้แหละการที่เราทำงานกันแบบสมาคมเนี่ยมันเป็นความร่วมมือครับแล้วเราก็เป็นกระบอกเสียงนี่แหละที่เราจะไปคุยกับทางภาครัฐนะไม่ว่าจะเป็นทางภาคอย.เองนะวันนี้เราพูดถึงเยอะมากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย หรือแม้กระทั่งเรื่อง positive list เนี่ยหรือว่าเป็นเรื่อง pain point บางอย่างนะครับในการที่จะทำอาหารอนาคตเนี่ยซึ่งมีมาตรฐานมากมายที่หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราต้องการความช่วยเหลือจากทางภาครัฐเอง หรือแม้กระทั่งการไปหาความร่วมมือจากทางภาคการศึกษาครับทางมหาลัยซึ่งต้องยอมรับว่าภาคการศึกษาบ้านเราเองเนี่ยมีงานวิจัยรองรับค่อนข้างเยอะ แต่ผู้ประกอบการเราเนี่ยเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ว่าจะ connect ยังไง ตรงนี้แหละครับทำให้ทางสมาคมมันมีบทบาทนะครับที่ไปเชื่อมต่อกับภาครัฐ แล้วก็นำความช่วยเหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ connect the dot เนี่ยนะครับนะมาสู่ผู้ประกอบการครับ
แรกก่อนว่าในงานนี้เนี่ยเป็นงานอินเตอร์แล้วก็ผู้เป็น visitor ต่างๆ ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นinternational visitor เนี่ยเยอะรวมถึงผู้ออกงานด้วย ก็เรียกได้ว่าเฉพาะในงานเนี่ยผมคิดว่าก็จะมีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนให้ผลิตภัณฑ์ในไทยเนี่ยได้ปรากฏกับสายตาในต่างประเทศนะครับในส่วนของ influ ซึ่งตอนนี้บ้านเราเนี่ยก็หันมาจับหรือว่าประกอบเป็นอาชีพ influ กันเยอะขึ้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราพยายามจะผลักดันให้เริ่มใช้เป็นคอนเทนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น หรือแม้แต่ถ้าเกิดมีคนที่ถนัดจะใช้เป็นภาษาจีน หรือว่าเป็นภาษาเฉพาะทางในการที่จะนำสินค้าออกไปยังต่างประเทศตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถสร้างแฟนเพจต่างๆเขาเนี่ยไม่ยากนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าคนไทยอยู่ๆพูดญี่ปุ่นได้บ้างไปพูดหรือพูดจีนได้บ้างเนี่ยคนในต่างประเทศเนี่ยก็จะนิยมในการที่จะติดตามอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ influ ของเขาในจีนเองเนี่ยที่เริ่มขยับขยายตัวเองเพราะว่าในนั้นเนี่ยก็จะมี influ อยู่เยอะมากเขาก็เริ่มที่จะมาทำเป็นคอนเทนต์เฉพาะในประเทศเช่นในประเทศไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีเป็นนโยบายที่อาจจะเหลือจากในส่วนของภาครัฐนะครับในชุดก่อนก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีงบประมาณที่เริ่มอนุมัติออกมา แล้วก็เริ่มที่จะส่งเสริมให้ influ หรือว่าในกลุ่มเนี่ยผู้ที่จะสามารถนำ องค์ความรู้หรือว่าภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมไทยเนี่ยออกไปยังต่างประเทศได้เนี่ยครับก็จะมีการส่งเสริมหลายอย่างเลยทั้งด้านการ pooling พวกเครื่องมือต่างๆ หรือว่าด้านของการอบรมต่างๆผ่านอย่างเช่น FTI Academy อย่างเงี้ยครับก็จะมีในส่วนของส่วนนี้แหละที่จะช่วยให้ influ ของไทยเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ จัดตั้งเป็นสมาคมอินฟลูเอนเซอร์แห่งประเทศไทยเนี่ยในการช่วยส่งเสริมในส่วนนี้ด้วยครับก็คิดว่าส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้ influ ไทยเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับอุตสาหกรรมไทยได้ครับ
จริงๆอย่างที่ดรบอกเราต้องมีการวิจัย R&D นี่เป็นสิ่งสำคัญ เสร็จแล้วสมมติว่าเรามีงบที่ R&D พอ เราจะน่าจะ เป็นผู้นำได้ เสร็จแล้วทุกวันนี้ คนที่สูงอายุนะ เป็นห่วงมากที่สุดก็คือสุขภาพ เพราะว่าหลายคนนี่ เดินยังเดินไม่ค่อยได้เลยครับ เสร็จแล้วเพราะว่าอักเสบอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราเข้าใจแล้ว ส่วนไหนที่ทำให้สุขภาพไม่ดี เราแค่ประชาสัมพันธ์ออกไปแต่ถ้าผลิตอาหารส่วนที่เอามาเป็น replacement ของ ตัวน้ำตาลกับแป้ง สองอย่างนี้เราทำได้ปุ๊บถามว่าบริษัททำได้ไหมทำได้แล้ว แต่แล้วผมถามว่า ทำยังไงให้ คนที่สูงอายุเข้าใจ จะได้ไปติดตาม ไปบริโภค อาจจะไม่ต้องซื้อกับเราก็ได้ครับ แค่เปลี่ยนวิธีการกินของคนอะ แค่นั้นเองอะ สุขภาพก็ดีขึ้นแล้ว
ในเบื้องต้นผมคิดว่าตอนนี้มีงานวิจัยในทั้งมหาลัยสถาบันวิจัยค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งสำคัญคือผู้ประกอบการอาจจะลองมาดูเริ่มจากการมาดูในงาน แล้วเราจะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะครับพอเราเห็นแล้วว่าจริงๆมันมีของที่อยู่ในงาน เราจะสนใจหรือแม้กระทั่งงานวิจัยใกล้เคียง เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าตัวไหนมีศักยภาพ ตัวไหนน่าจะเหมาะกับตลาดที่เราสนใจ เมื่อ matching แล้วตลาดแล้วไปได้นะครับคิดว่าจุดเริ่มต้นคือจุดเนี้ยนะครับที่ทำให้เรารู้จักว่าสิ่งที่เราอยากได้คือเรื่องอะไร แล้วเราก็ไปต่อนะครับว่าเอาสินค้าตัวไหนที่เราจะตรงกับตลาดแล้วเราก็เดินหน้ากับมันครับผมครับ
ค่ะสำหรับงาน Food Ingredient Asia 2025 และ Vita Food Asia 2025 นะคะเป็นครั้งนี้เป็น จะเป็นครั้งสุดท้ายที่งานจะจัดร่วมกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ เนื่องจากว่างานได้ขยายในสเกลที่จะต้องแยกกันจัดแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการถือโอกาสมาดูนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ ซึ่งนอกจาก Exhibition แล้วยังมี Conference มากกว่า 100 หัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Positive List เรื่องเทรนด์ในตลาด เรื่อง Regulatory นะคะ การส่งออกจะทำยังไง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามองว่างานนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่นำงานวิจัยจากสถาบันวิจัย แล้วก็มหาวิทยาลัยมานำเสนอ แล้วก็พร้อมเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมเพื่อจะไปทำ commercial หมายถึงถ้าท่านใดมองหาผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถมาจับหยิบจากภายในงานได้ แล้วก็ตัว Vita Food Asia ค่ะ เป็นงานด้านเสริมอาหาร ซึ่งเป็นธุรกิจดาวรุ่ง เติบโตด้วยการผลักดันจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปการเป็นอยู่ที่มีผู้สูงอายุเยอะขึ้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ภาวะการเมืองเป็นยังไงพวกเราต้องทานอาหาร เพราะฉะนั้น Food Ingredient Vita Food ยังเป็นตัวตอบโจทย์สำหรับการพัฒนาธุรกิจต่อไปสำหรับผู้เข้าชมงานนะคะ เราต้อนรับผู้เข้าชมงาน เข้าชมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เพียงลงทะเบียนมากับงานเราค่ะ 17-19 กันยายน ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ